สวัสดีทุกคน วันนี้ ช่องกินเที่ยวทำสวนไร่นา ได้พาทุกคนมาที่ วัดหนองโพหรือวัดหลวงพ่อเดิมนะอยู่ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน วันนี้คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะ เป็นงาน ปิดทองหลวงพ่อเดิมนะทุกคน วันนี้วันที่ 10 เป็นคิวการแสดงของ ลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะ ไปดูกัน ปีที่แล้ว เราก็พาทุกคนมา ถ่ายทอดข้อมูลภาพเสียงให้ดูกัน ผ่านช่องคนมโนรม แต่ปีนี้และก็วันนี้ถ่ายทอดผ่านช่องกินเที่ยวทำสวนไร่นานะทุกคน
500 500เกลือเลยมั้งสอบจอไปเลยไปไม่ได้ทิ้งนะเอาเลยดูนะเอาเลยรวยจริงๆเอาเลยเสียบเลยเดี๋ยวแจกเลยเสียบเลยจะมาขอกลับมาให้คนบอกกับปัจจัยไม่ได้เอาไปเพื่อเดินเชิญเสียบให้คณะกรรมการเลยจับไปได้นะทดสอบเอาไป
ไปเดินเข้าประตูกันทุกคน
เอาเชิญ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 โอ้ รวยรวยรวยนะเอาไปใส่กล่องเลยนะพี่นะ ปลูกเสกสามเจ็ดไตรมาสนะไม่ใช่ปฏิทินธรรมดาเอายังไม่ได้กับเขาเลย
ฝั่งโน้นมีตลาด ของกินของใช้เพียบพร้อมฝั่งนี้จะเป็นวัดนะทุกคน
นะ เสียบไปให้กรรมการเห็นหรือเปล่าเรา ต้องเสียบช้าอีกสัก40 บาท
มาทำบุญประเพณี
เหลือไหมเล่ากระเป๋ายังหนักเนี่ยเอาอีกสัก40 เอาเลย
แล้วก็ ชมมโหรสพกันด้วย
เสียบช้าให้กรรมการเขาเห็นเนี่ยสัตว์ใหญ่เนี่ยคุณพี่มาทางนี้มาทางนี้อย่าไปก้นมาทางหน้านี่ถ้าอยากได้ไปไม่ได้คิดนะโฆษกประกาศแล้วต้องเสียบให้เห็นเอาได้ยัง
ป่ะทุกคนไป ทำบุญกันก่อนเนาะ
เอาพนมมาทางนี้ เอา40 บาทเอาไปเลยใส่กรอบให้สวยงามนะพุทธังบังซ้ายธัมมังบังขวาสังฆังบังอายาพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมรวยรวยรวยจริงๆเอาเลยคนไหนเสียบช้าง
ตรงนี้
นะสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ไม่มีต่ำ
เป็นผ้าป่า ตามปีต่างๆตั้งแต่ชวดฉลูขานเถาะนะทุกคนนะ
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ของจริงของจริงไม่ใช่ของปลอมแหมคุณพี่ โฆษกไม่โกหกนะโกหกไม่ได้อยู่ในวัดหลวงปู่เดี๋ยวตกนรกคอหักเลย
รูปปั้น
นะ
รูปเหมือนของหลวงพ่อเดิมนะทุกคนข้างหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วนะโอ้ เชิญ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 เอาเลยเอาเลย คนไหนทำบุญให้พ่อให้แม่40 บาท40 บาทเอาเลยนะไปปฏิทินประตูบุญกำลังจะเปิด
หลวงพ่อเดิม จะเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อรุ่งนะทุกคน
เอาเลย นะพอ
หลวงพ่อรุ่งวัดศรีนวลนะทุกคน
ดีจังดีจังเนาะคนไหนรับไปปฏิทินเหยียบให้พ่อแม่แล้วเนาะโฆษกก็ขออำนวยอวยพร
อยู่อำเภอตาคลีเหมือนกัน
นะขอให้คุณพระช่วยประสิทธิ์สมจิตสมมาตรปรารถนา
ช้างคู่บุญของหลวงพ่อโดม
ประสงค์สิ่งใดสมใจจงได้มาสุขุราไรทุกโศกโชคทวีหากค้าขายก็ไม่ขายอีเทนะทุกทั้งทำนั่นรับเงินเพลินเหลือที่ซื้อก็ง่ายขายก็คล่อง
ของหลวงพ่อโดม ก็คือเขาเรียกว่าไอ้พลาย ควานช้างประจำ
เงินทองมีเป็นเศรษฐีใจกุศลคนที่บาทเอาเลย
ไอ้พลายซึ่งเป็นช้างของหลวงพ่อเดิม
40 บาท40 บาทนัดตายเพิ่มอีกใบหนึ่ง
คนหนึ่งก็คือพ่อของเรา
นะ 40 บาทได้ใบปฏิทินไปเลย
อีกคนหนึ่งก็คืออาของเรา
นะ ให้พ่อให้แม่เลยนะเอาเลยเอาเลยเอา
มีครั้งหนึ่งไอ้พลายตกมัน
100เอา 100เอา
คน จับไม่ให้
100 เอาไปสองฉบับ
ทำร้ายหรืออาละวาดก็คืออาเราเนี่ยอาบัว
เอา เอาเลยเอาไปเลยเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด 100 ไปเสียบเลย
แล้วก็ถูกไอ้พลายแทงตายตรงหนองโพสมัยก่อนจึงมีสะพานชื่อว่าสะพาน
เดี๋ยวหมดเลย มาทางนี้
ไอ้บัว
มาให้คนตกเห็นด้วยนะเสียบแล้ว
วันนี้เป็นคิวการแสดงของศรรามน้ำเพชรนะทุกคน
เอาเลยเอาเลยอย่ามัวลังเลใจคุณไม่รอคุณไม่รอ บุญบันดาลกุศลบันดาลชี้ทางออกบอกทางเดินพุทธังบังซ้ายธรรมังบังขวาสังฆังบังกายาพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม
ไปทำบุญกันก่อนไป
เอาเลยเอาเลยคนไหนไปปฏิทินไปรวยรวยรวย โอมประสิทธิโชคนะมะอุโอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวักไปเห็นใจรักใจเห็นใจรักยิ่งเห็นยิ่งรู้จักทุกตำบลผู้รู้ทุกจังหวัด
ตัวน้อย
พกพาสิทาอยู่เป็นพระตรงแก่ตัวโดยแสนนะ
นี่คือลานบุญ ของวัดหนองโพนะทุกคนนะ
จับตัวเลย
เดี๋ยวจะพาไปส่วนท้ายสุด
ดูไม้หน่อยดูไม้หน่อยนะ
ซึ่งเป็นมณฑป เป็นที่ประดิษฐานทั้งภาพถ่ายแล้วก็รูปเหมือนรูปปั้นรูปเหมือนของหลวงพ่อเดิมนะทุกคน
เตรียมตัวจับโถน้ำนะ
ลองขึ้นไปทุกคนแต่ว่าต้องถอดรองเท้าเนาะ
ชนนะ
ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไป พาทุกคนไปกราบหลวงพ่อเดิมกัน
เอาเลยเอาเลยคณะกรรมการช่วยดูด้วยนะเอาไปไหนเลยคณะกรรมการเอาช่วยดูช่วยดูคนไหน40 บาทถูกก่อนถูกก่อนถูเลยแจกไปเป็นทีเลย
ทุกคน
นะแต่เลยไม่ไหนคุณไม่เอา
กราบหลวงพ่อเดิมด้วยกัน
ประตูบุญจะปิดแล้วประตูบุญจะปิดแล้ว พุทธังบังซ้ายธรรมังบังขวาสังฆังบังกายาเนาะเขามีอะไรก็แกงไหนก็หลวงพ่อเลยบอกคุณนี้ที่เราเป็นที่มา เอาลงคนทำไปไปมาไปเลย40 บาทเอาไปให้ทุนไปเลยทำอย่างเดียวเนาะเอาเลยเอาเลยนะ อาจารย์ นะมาทางหน้านี่เนาะจะทำบุญพระสัตว์ใหญ่มาอธิษฐานจิตให้ตรงหน้าพระนี่นะมาทางนี้อย่าไปเสียบข้างๆสินะตายเลย มาทางหน้าทำบุญเนาะ นั่นแหละนั่นแหละ ให้ตรงหน้าเลยหลวงปู่มองเห็นนะ ท่านเห็นท่าน เชื้อเชิญเชื้อเชิญนะเชื้อเชิญเลย โอ้ดีจังเลย
พวงหลบมาหน่อยนะพวง
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวคุณจ้ะ
กพ986
ภาพอาจจะสั่นไหวนะทุกคนเพราะว่า อิงเสาไว้ <laughs> ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะ
กพ986ช่วยขยับด้วยครับ
ยายจีด
โอ้แถมไป
ยายจีดนั้น เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อเดิม
10 กิโลเนาะ
ยายจีดมีลูกคนหนึ่งชื่อว่าตารัต
8 6
ตารัตมีลูกคนหนึ่งชื่อยายจัน
ก็รถ
ยายจันมีลูกคนหนึ่งคือแม่เจือแม่เจือคือแม่ของเราทุกคน
มีปัญหาแล้วเนี่ย ช่วยไปดู
หลวงพ่อเดิมจะเรียกแม่ของเราว่าอีขาว
986
ยกพร้อมกันเลยครับ
ไปลงไปข้างล่างกันทุกคน
ยกพร้อมกันเลยนะนี้มายังพันเต
ลงมาแล้ว
ติจีวรานี้
ด้านโน้นเป็นเวทีลิเกเนาะ
ภิกขุ
พาทุกคน ถ้ามาแล้วก็จะมี ร้านกาแฟอยู่ข้างในเนาะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ
นี่คือร้านกาแฟ
สปริวารานิ
คอฟฟี่เข้มอย่างเดิมนะทุกคนนะ
อัมหากัง ทีฆรัต
ตอนกลางวันก็มา
ตายะ
ชิม มาช็อปมาชิมได้
ผู้เจริญ
ตรงนี้ก็จะไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับน้ำมนต์หลวงพ่อเดิมได้นะทุกคน
ผ้าไตรและจีวร กับทั้งบริวาร
นี่คือลานบุญนะ
ทั้งหลายเหล่านี้
ตกดอก
ของข้าพเจ้า
เรามาจากถนนแล้วนะคอฟฟี่ มณฑป แล้วก็เราออกทางนี้
เอาผมให้ก่อนเลย
พร้อมแล้วจับข้างในพร้อมกันเลยครับท่านนะโมสามจบพร้อมกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นี่โบสถ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะว่าตามครับอิมานิมยังภันเต ติจีวรานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ในอาคารข้างหน้าจะเป็นอาคารมีดหมอนะ เป็น มีดหมอขนาดยักษ์
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ
แต่ว่ามายามค่ำก็ปิดแล้วทุกคน
ปฏิเท
เลาะมา ตอนกลางวันมาก็จะเข้าชมได้เข้า นมัสการได้เนาะทุกคน นี่คือด้านข้างของเวทีลิเกนะทุกคน มาปกติจะเป็นลานกว้างนะตรงนี้ทุกคน ด้านหลังนี่ก็จะเป็น นี่กาแฟโบราณ ด้านหลังก็จะเป็นสถานที่โอท็อปอะเป็นตลาดนัดหลวงพ่อเดิม ตลาดนัดดั้งเดิมทุกคน ตลาดนัดที่มีเป็นประจำนะทุกคนนะ อ๋อเขาใช้คำว่าถนนคนเดินเนาะลานวัดหนองโพ แต่วันนี้ ก็กลางคืนละ อ๋อกางเต็นท์นอนกัน อากาศสบายๆทุกคนวันนี้ออกจะหนาวๆหน่อย
ทำบุญให้พ่อแม่เรา ที่เราจะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย
พาทุกคนมาดูเนาะ
เดี๋ยวได้ ลิเกวัยรุ่นหนุ่มสาวศรรามน้ำเพชร พอลิเกจบปริญญาโทมันอาจจะเพียง3-4 วันเองจะรับปริญญา ถ้าตอนนี้ผู้ใดจะสร้างบุญสร้างกุศลเช่นเดิม ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอให้บรรลุความ
เข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็น เขาปลูก จัดการปลูกต้นไม้พืชสวนครัวแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะทุกคนในช่องของหนุ่มมนรมเคยพามาดูแล้ว2 ครั้ง 3 ครั้งทุกคน นี่ตอนคืนก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนะทุกคนนะ
เพราะเราจะได้เลื่อนเพราะเราจะได้ไกล เพราะหากจะเอาไปตีโจทย์ด้วยใจ เอาวันนี้ผู้ใดยังไม่ได้รูปหลวงพ่อเดิมนะ เอาเป็นปฏิทินที่หลวงพ่อ พระครูนิพนธ์พัฒนวงศ์ ได้ปลุกเสก
เวลามีงานคนขายของก็สามารถเอาเต็นท์ มากางนอนได้นะทุกคน
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
ขอให้มีความสุขความเจริญในเรื่องอายุ
วันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว
วันนะสุขะพละ
วันที่ 10 กุมภาพันธ์
และอิสระของคนทั้งหลายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้อยู่ดีกินดีและขอให้อยู่สบาย ขอให้พรลอยเลื่อนเข้าไปในเรือนของท่าน ให้นับเงินวันละแสนวันละล้านให้อยู่สบาย พี่น้องมีจิตศรัทธามีเจตนาเนี่ยต้นกล้วยกำลังเต็มไปหมดเลยนะ ถ้าใครอยากจะได้ปฏิทินของหลวงพ่อ
ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะทุกคน
มารับด้านนี้เลยนะครับ จะทำบุญเท่าไหร่
เดินมาปุ๊บ
นะก็มาติดต่อคณะกรรมการได้เพราะลูกหลวงพ่อเดิมที่เราเห็นอยู่นี่นะ
ด้านนี้ก็จะเป็น มณฑปพิพิธภัณฑ์ทุกคน สวยงาม
พี่น้องเห็นไหมครับลูก
จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อเดิมนะทุกคน ตอนกลางวันมาก็เข้าชมได้เนาะ ทุกคน ขณะนี้เราอยู่หลังเวทีลิเกแล้วนะศรรามน้ำเพชร เลาะไปดูสิเป็นไง ในยุคสมัยนี้ต้องยอมรับว่า
ข้าพเจ้าและครอบครัว
ศรรามน้ำเพชรนั้น
หายหมดสาธุ รวยนะเอาวันนี้ใครอยากทำบุญที่ทาง
เป็นลิเก
รูปบารมีหลวงพ่อเดิมมหาผลเลย
วง ที่อยู่แนวหน้าวงหนึ่งนะ
หรือจะแจกวัตถุมงคลให้ตรงนี้นะ เป็นรูปหลวงพ่อเดิมที่ตนคนใจบุญก็มาเลยครับนะ
ถ้าดูถึง ท่านผู้ชมนะแต่ละงานเนี่ย
ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลกันเถอะ
จะบอกว่ายืนระดับเบอร์หนึ่งก็ได้ทุกคน
คนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ จะได้รวยไม่ยักหยุดนะ
ดูจากปริมาณผู้ชมนะ
ถ้ารวยอุตลุกให้เอาช้างมาจุกไม่หยุดรวยนะ เพราะช้างสง่างามก็เพราะมีงา
ตรงนี้ก็ด้านข้าง
และคนมีค่าก็เพราะความดีขอให้วันนี้เป็นวันดีของชีวิต
ตรงนี้เป็น
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักษา
ที่ตั้งของวงดนตรี
ขอให้มีความสุขทุกเวลา ขอให้สมปรารถนาดังนะแต่คนดีไม่ต้องดีมันก็ดัง
เห็นไหมทุกคน ที่เราบอกว่าเป็น
ถ้าลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมตนนะ
หมอลำ
เอาใครอยากจะได้ปฏิทินหลวงพ่อเดิมนะ
แนวหน้าเอ้ยไม่ใช่หมอลำขอโทษลิเก
เอามาเสียบไว้ที่ช้างคู่บารมีเลยนะ
<laughs> ลิเกที่
คณะสาธุชนนะแม่ใหญ่เอาไม่ได้ต้องทำบุญก่อนนะ
แนวหน้านะไม่ผิดนะทุกคนนะ ไปทุกที่ ไม่ผิดหวังอะคนเต็มหมดอะ
ทำแล้วเหรอ
ข้างในคือเก้าอี้นะ
ขอโทษนะ ของในคอก็ทำได้นะ
เก้าอี้เป็น number ต่างๆ
อ้าวใครจะเอาเธอมีคนมาแจกเมื่อกี้ไปไหนสักคนคนเดียวไม่ทัน
ข้างนอกก็ ไม่ต้องนั่งเก้าอี้ นะ
นะ
นั่งเก้าอี้ก็จะ
แลกสตังค์ด้านโน้นเลยนะ
มีเงินบริจาคทำบุญนะทุกคน
อ้าว คนแจกปฏิทินไปไหนเนี่ยอ้าวสร้างบุญสร้างกุศลนะสร้างลมสร้างงาน บุรุษยินดีนารีชอบใจคนบัตรหรือแบงค์นะ
ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มนิดๆนะทุกคน
วันนี้ใครอยากจะได้มาเลยนะครับนะ
ข้างนอกลานชมที่ตั้ง
ตอนนี้แจกปฏิทินรูปภาพหลวงพ่อเดิมพุทธสโร
เก้าอี้ FC ก็เต็มแล้วทุกคน
เทพเจ้าแห่งวัดหนองโพนะ
นมัสการหลวงพ่อ
เนี่ยบางคนเขาขนานนามหลวงพ่อเดิมว่า
ต้องเรียกว่าหลวงปู่
เทพเจ้าแห่งเมืองตีแควนะ
ต้องเรียกว่าหลวงตา <laughs> สายแม่
หลวงปู่ศุขนี่เพียงลุ่มแม่น้ำนะแต่หลวงพ่อเดิมนี่เทพเจ้า
เราทันลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมก็คือหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครนะ
แห่งเมืองตีแควนะ เอาไปติดไว้ที่บ้านร้านค้าเจริญงอกงามนะ
และอีกองค์หนึ่งที่เราเป็นลูกศิษย์โดยตรงเลยก็คือหลวงพ่อน้อยวัดหัวว่า
แจกให้คนละอันละอันนะ สุดท้ายปลายบุญนะช่วยแจกหน่อยครับนะนี่อีกใบเอามาตรงนี้เลยเอาคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบนะเราจะได้รวยไม่ยั้งหยุดนะรวยอุตลุดนะเรา
เป็นไงทุกคน จะบอกว่าเป็นลิเก ที่
ที่ฐานเลยดีกว่าจะได้แจกง่ายนะ
ผู้ชม นิยมเป็นอันดับหนึ่งได้ไหมทุกคน
จะทำบุญเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธานะ
ลองตัดสินใจดู ปีที่แล้วเรามานะทุกคนนะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
แสดงไปแล้วนี่เจาะไม่
ขอให้บรรลุเป้าหมายในหน้าที่
เข้าไม่ถึงเลยทุกคนไปดูได้นะช่องหนุ่มมนรม
เพื่อแผ่พระพุทธศาสนาเท่าดีความดีบุญอนุสาวรีย์เอามาปักตรงช้างเลยนะครับ
ปีที่แล้ว หาที่เจาะไม่ได้เลยทุกคน ปีนี้เนี่ยทำการแสดงแล้วเดี๋ยวก็เหมือนเดิมอะทุกคนเจาะเข้าไม่ได้อะ
จะแจกให้ทุกคนเลยนะครับนะที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลวันนี้นะบุญกุศลเราควรสร้างไว้ก่อนกายแก่ถ้ากายแย่คนจะเห็นไม่ไหว เหมือนเรือเก่ากระบือแก่เอาหนูมาแจกคุณโน้ตโน้ตนะเหมือนเรือเก่ากระบือแก่แย่ลงไป
นี่ยังไม่ทำการแสดงนะทุกคนนะ 2 ทุ่มกว่าๆ
จะเสียใจเมื่อภายหลังไม่สร้างบุญนะ
คนเต็มแล้วอ่ะลองไปดู
พี่น้องมาเลยนะครับนะเร็วๆหน่อยครับนะเดี๋ยวลิเกเล่นแล้ว
ลองดูทุกมุม ลองดูทุกมุม
ผมก็ไปยุติใช้เสียงแล้วนะมีงานบุญงานกุศลงานขึ้นบันใหม่ จะหาลิเกดังๆติดต่อศรรามน้ำเพชรนะได้รับปริญญาโท วันนั้นผมไปที่วัดตลุกดู ไปรับปริญญาโทวันนั้นเลยนะ เนี่ย
แน่มีการเดินบัตรอย่างกับในโรงหนังสมัยก่อนเลยทุกคน
มาเลย แล้วก็เอาแจกหน่อยคนมาช่วยแจกหน่อยสิทำบุญเท่าไหร่วันนี้แจกให้ทุกคนนะเพราะว่า
มีช่องทางเดินบัตรทุกคน
พระเดชพระคุณนะ ผ่านกรรมการแล้ว ด้วยความเมตตาปราณีของหลวงพ่อ
นี่คือข้าง
อยากจะให้พี่น้องเนี่ย
ในบริเวณงานนะทุกคนนะ
มีหลวงพ่อเดิมเอาไปไว้บนบ้านร้านค้านะ
ข้างในบริเวณงาน มีขอบคันเรียบร้อยนะตรงนี้ก็คือจะ
ใครมีหลวงพ่อเดิมนะ
บริจาคเงิน
จะเหมือนเดิมเลยเอามาเลยเป็นแถวเรียงแถวเลยดีกว่านะถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศล
บริจาคทรัพย์ ทำบุญนะ แล้วก็เข้ามานั่งเก้าอี้ได้มีหมายเลขชัดเจน
สร้างร่มสร้างเงา อ้าวนี่100 บาท50 บาท
ส่วนข้างนอก ก็ไปทำบุญแล้วเหมือนกันทุกคนทำบุญหมดอะทุกคนแต่ว่าไม่ได้มานั่งเก้าอี้ก็จะมานั่ง
ตอนนี้แจกแล้วเอามาเลยครับนะคนละใบคนละแบงค์มาติดที่หน้าช้างนะ
ปูเสื่อ เอาที่นั่งกันมาเองอะทุกคนเห็นไหม
ผมจะให้นะให้ที่เดียวเลย เชื้อเชิญเลยนะครับนะบรรดาพี่น้องเข้ามาเลยนะครับนะแล้วแต่ศรัทธานะ
ลองดูลองดู
ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบเราจะได้รวยไม่ยั้งหยุดเพราะช้างหลวงพ่อเดิมช้างคู่บารมีเนี่ยช้างจะงา
เป็นไงทุกคน มานอนรอกันแล้วอะ
เพราะมี
เขาดังจริงๆดังยาวดังมั่นคงอ่ะโอ้โห ต้องยอมรับเลย
ด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็มีข้อจุดเด่นหลายเรื่องที่
ออกอมรินทร์ทีวีนะครับจาก
ศิลปินลิเกรุ่นหลังๆจะนำไปประยุกต์ปรับใช้
ยิ่งสวย
1 2 3 4 5คุณป๊อกครับเดี๋ยวให้ศิลปินลงไปแจกธงเลยจะได้ไม่เสียเวลา
ยิ่งพับยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยเอาเรียงแถวเลยครับเรียงแถว
ทุกคนดูเป็นไง
ถ้าเกิดไม้มีน้อย
แจก
ทุกคนดูเป็นไง
มีถุงมีขันมีอะไรก็เอาลงไปเลย
แจกครับนะเอาข้างหลังแจกด้วย
นะครับจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ลงเลยนะครับลงไปเลย
ใคร แจกข้างหลังด้วยนะ
นะครับตอนนี้ยังไม่ทำการแสดง
คนละใบคนละแบงคนละแบงคนละใบเพราะว่าช้างสง่างามเพราะมีงา
เราก็จะให้ศิลปินในทีมงาน
อานิสงส์แห่งการ
เป็นไงทุกคน
ส่วนนะครับที่แต่งหน้าเสร็จแล้ว
เยอะจริง
แจก
แต่งตัวพร้อมนะครับ
ๆถือว่าเป็นลิเก ลำดับหนึ่งก็ได้ทุกคน
ก็ให้พี่น้องได้ร่วมกันทำบุญนะครับ
ดู FC เขาก็แล้วกัน มากน้อยแค่ไหนอ่ะ
อย่าเรียกว่าแสดง
งามความดี
และไม่ต้อง
<laughs> สุดยอดสุดยอด
คนละเล็กละน้อยก็แล้ว
พี่น้องจะได้
โอ
แต่ศรัท้ธา
เป็นไงข้างนอกหนาตาไหมทุกคน
ก็ขออนุโมทนาสาธุเอาแจกทุกคนนะ
มากน้อยไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง
ช่วยแจกทางนี้ด้วยช่วยแจกทางนี้ด้วยนะ โคพ่อโคแม่ก็แจกนะครับนะถือว่าเรา
นี่ยังไม่ทำการแสดงนะ 2 ทุ่มเศษๆอ่ะ
สดนะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คนตึมเลยทุกคน
คนละใบคนละแบงคนละแบงคนละใบ
ไม่อยากจะประเมินว่าคนสักเท่าไหร่อ่ะ
ใครลืมกุญแจรถเอาไปให้กำนันหน่อย
ไม่แน่ใจว่าวันนี้แสดงเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าแสดงแก้วนาม้า
เอาไปให้กระดูกกำนันเก็บไว้
ที่พ่อสอนราม
กุญแจรถก็ด้วยสำคัญเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้กรรมการช่วยเก็บด้วยนะใครลืมกุญแจรถไว้มาเอาเลยเอาตอนนี้คนละใบคนละแบงนะเอาหลานสาวอีกไปเขาก็ปัดใครมาเขาก็
เป็นนางแก้วหน้าม้าหรือเปล่า สุดยอดเลยทุกคนสุดยอดเลย นี่แผนผังเห็นไหม
ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างรถสร้างเรา
แผนผังที่นั่ง จองกันได้ทุกคนจะนั่งส่วนไหนอ่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุการ
ซ้ายกลางขวา
สำหรับบรรดาพ่อแม่พี่ป้าน้าน้อง
มีทางเดินเห็นไหมทุกคนโอ้โหสุดยอด
ผมให้พรเป็นภาษาจีนถ้าขอให้
อ่ะดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง
เจนอีลู่อีเซ็งลี่ฮอลงเตี่ยมล้อตัวตันทางท่านเศรษฐีนะเอาแจกเลยครับนะ
เป็นไงทุกคน นี่ยังไม่ทำการแสดงนะ 2 ทุ่มเศษๆอ่ะคนจะเต็มอยู่แล้วอ่ะเท่าไหร่เนี่ยทุกคน
ให้เห็นทรัพย์นับส่วนตาไหลมาทเวลาลาคะ
ถ้านับถึงที่นั่งตรงนี้นะทุกคน
มาอิลาลาคะมุ ลา
2,000 กว่าเก้าอี้ทุกคน
ให้พรเป็นภาษาเขมรบอกมองไม่เทียมองสลันโอนนะ
ตามนี้นะ แต่ที่เห็นเนี่ยอาจจะต้องเสริมกันอีกอะทุกคน นี่คือ 2,000 กว่าเก้าอี้ 2,300 2,400อ่ะ
แค่เป็นภาษาอังกฤษว่า I love you what you can see
เดี๋ยวต้อง เสริมกันอีกอ่ะ ข้างนอกยังไม่นับเลยทุกคนนะ
be see ว่า
ถ้าไปทำมา บวกลบเนี่ยประมาณ 5,000 ขึ้นเนี่ยทุกคน
I love you ครับนะ แจกทุกคนเลยนะครับนะแล้วคนละใบ
ไม่ใช่มีแค่ตรงโน้นนะทุกคนซ้ายขวานะ
เอาปฏิเอาหลวงพ่อเดิมไปคนละภาพละภาพนะ
ดูตรงนี้เนี่ย
สวยงามมากนะหลวงพ่อเดิม
มานั่งกันแล้วทุกคน
ยิ้มนะเราต้องสร้างบุญสร้างกุศลนะ
เดี๋ยวพอทำการแสดงแล้วนะ ทำการแสดงแล้วเนี่ย
ถ้าใครไม่ทำบุญนี่ถือว่าไม่ให้
เครื่องเสียงตรงนี้ก็จะหยุด เมื่อหยุดแล้วตรงนี้ก็จะนั่งดูกันอีกทุกคน
ขอให้บูชาครูสักหน่อยครับนะ
บวกลบก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะใกล้หมื่นนะทุกคน
เพราะเราเข้าวัดตอนเป็นมันเห็นผลนะ และบุญกุศลศักดิ์ศรีและดีหนักหนาเพราะฉะนั้นเราวันนี้
ท่านผู้ชมใกล้มือนะทุกคน ต้องยอมรับเขาดังจริงทุกคน
พี่น้องกำลังสร้างบุญสร้างกุศลนะและแจกรูปภาพหลวงพ่อเดิม คนละรูปละรูปนะด้วยความเมตตาปราณีของหลวงพ่อฉันใดจะมีผิว
เขามีการถ่ายทอดสด
พรรณงามนะ สุสารตา
ทุกคืนนะทุกคนนะ
จะมีเสียงอันไพเราะ
ถ้าจะชมบรรยากาศการแสดงนั้นติดตามรับชมได้ทางการถ่ายทอดสด
เหมือนกับศรรามน้ำเพชรนะ เนี่ย และสุสันฐา
ออนไลน์นะทุกคนนะ
เนี่ยจะมี
ไม่ใช่ on air
สวดทรงสวยนะ
เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศทั่วๆไปของงานบุญ
สวดทรงงามเหมือนคุณบิ๊กกันแล้วกันนะ
แล้วก็บรรยากาศหน้าเวทีก่อนทำการแสดงนะ
เอาคนละใบคนละแบงค์คนละแบงค์คนละใบ รวยรวยไม่ยั้งหยุดนะรวยอุตลุดให้เอาช้างมาหยุดไม่หยุดรวย่
นี ก็จอกันอีกแล้วเห็นไหมทุกคน
ผู้ใดอยากได้ภาพหลวงพ่อเดิมนะ
โอ้โห
เป็นภาพสีนะ
เป็นไงเป็นไงญาติโยมนั่งกัน
ถึงแม้วัดจะขาดทุนก็ไม่ว่า
เพียบทุกคนเพียบ
แต่ขอให้พี่น้องมาเป็นปิดไว้ที่บ้านร้านค้าเนี่ยจะเจริญงอกงามนะคณะกรรมการลงความเห็นแล้วว่าวันนี้นะเป็นวันสุดท้ายแล้วอยากจะให้พี่น้องได้ภาพหลวงพ่อเดิมพุทธสโร
เห็นไหม
ไปติดไว้ที่บ้านร้านค้านะมีลูกว่านอนสอนง่ายเอาแจกให้ทุกคนละ ไม่ได้เอาชาดกมาบรรยาย
ทุกคน
ไม่ได้เอานรกมาข่มขวัญไม่ได้เอาสวรรค์มาล่อใจ
เราขอปิดกล้อง
ผู้ใดอยากได้ภาพหลวงพ่อเดิมเอาไปติดไว้ที่บ้านนะเอาเงินมาเบียดที่ช้างนี่
ตรง หน้ารูปปั้นของหลวงพ่อเดิมตัวนี้ก็แล้วกัน ขอ บารมีของหลวงพ่อเดิมและพุทธคุณ
สองเชือกนะช้างคู่บารมีเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดแล้วแต่ภาพหลวงพ่อเดิม
ธรรมคุณและสังฆคุณ ดลบันดาลให้ทุกคนมีความสุข
ให้คนละ
สุขภาพแข็งแรง
หนึ่งอันนะหนึ่งอัน
ประสบความสำเร็จในสัมมาชีวิตและสัมมาชีพทุกประการ
ทำบุญเลยครับ แต่เอาไม้ไปเอาลูกภาพมาด้วยสิ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาเรียงแถวเข้ามาเลยเรายิ่งทำยิ่งได้